สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับ รีวิวอีกคันนะครับ วันนี้เป็น Toyota REVO นะครับมาทำหุ้มเบาะเบาะแคปนะครับ นะปูพื้นครบชุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่า งานของทางร้านเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าทำหุ้มเบาะแบบสวมในสวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ หนังที่เราใช้เป็นหนังตัวหนานะครับ อันนี้หนังหนาหนึ่งมิลเต็มประกบฟองน้ำห้ามิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนี่ครับ ผมส่องให้ดูด้านหลังนี่ครับ มีฟองน้ำห้ามิลมีผ้าทีคอร์ดด้านหลังนะฮะรวมทั้งหมดสามชั้นท่านท่านเอาไปใช้เนี่ยนะฮะออยู่ได้กันหลายปีเลยเหตุผลนะครับ หนาสามชั้นบวกกับได้ที่เย็บได้ไนล่อนนะฮะท่านไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรารับประกันปีแตกการเย็บให้ทั้งหมดสามปีเลยหุ้มเบาะแบบสวมนี่ฮะ นะครับ ถ่ายให้ดูช้าๆชัดๆท่านดูได้เลยนะครับ ไม่ได้มีการแต่งภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่สวมทับของเดิม คันนี้เป็นสีไวน์แดงนะครับ เวลา งานจริงนี่สีมันจะออกเข้มๆกว่าเดิมนิดหนึ่งตอนนี้แสงมันทำให้สว่างขึ้นนะครับ มาพร้อมกับ เบาะแคปฟองน้ำฉีด เราทำมุมองศาข้างหลังให้เอียงนะครับ เพื่อให้นั่งสบายขึ้น ข้างล่างนี่นะครับ เราทำมาให้เป็นมุม curve เพื่อที่จะรับใต้น่องนะครับ หลักการก็คือนะฮะอันเดียวกันนะครับคือคือเป็นมุม curve เพื่อให้นั่งสบาย แต่ในพื้นที่ cab เนี่ยนะครับพื้นที่มันจำกัด ฉะนั้นถ้าเราต้องการเอียงเยอะเบาะใหญ่คนนั่งอาจจะขาติดได้ เราเลยออกแบบมาจุดที่มันเหมาะสมนะครับ คือให้ลงตัวกับเบาะ cab นะคนที่ใช้รถ cab นะครับ ส่วนมากก็คือ สามีขับภรรยานั่งข้าง ลูกนั่งหลังนะครับ สบายๆนะครับ ก็คือหลักการคืออย่างนี้นะครับ ผู้ใหญ่ก็นั่งได้ แต่ว่านะผู้ใหญ่ถ้าขายาวเนี่ยก็แนะนำให้กระเถิบมาฝั่งนี้นะครับ นี่คือ ครบชุดของรถแคปฟองน้ำฉีดคืออะไรนะครับ บางคนไม่เข้าใจนะครับ ฟองน้ำฉีดคือแบบนี้ครับ ฟองน้ำที่ โมขึ้นโมมานะครับ แล้วก็ฉีดออกมา ก่อนที่จะฉีดใส่โมก็ต้องมีโครงเหล็กอยู่ด้านในนี่โครงเหล็กเป็นอย่างนี้นะครับนะไม่ใช่เฮ้ยทำไมงานของคาร์ไบโปรดักต์นี่ทำไมราคาสูงนี่แค่ตัวนี้ไปอย่างเดียวนะครับต้นทุนเราก็สูงมากนะครับ แต่ว่าในการสูงมีเหตุผลนะฮะคุ้มค่ากับท่านที่ใช้ เบาะแคปอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าฟองน้ำฉีดทนนะฮะใช้ได้กันหลายสิบปีเลย เราผลิตงานชิ้นนี้มานะฮะร่วมกับสามสิบปีแล้วนะครับนะตอนนี้นะเราพยายามทำให้ดีที่สุดกับเงินที่ท่านเสียให้ นะเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ เวลาเราเอาเครื่องมือนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดได้ เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านี่นะครับ ผมให้ช่างเปิดให้ดู กดไปอย่างนี้ปึ๊บดึงขึ้นนะครับใช้แรงนิดนึงนะครับ อย่างนี้แล้วก็เปิดเครื่องมือได้สองฝั่งเปิดได้ตลอดนะครับ ซ้ายขวาแล้วปิดงับลงไปนี่อย่างนี้ นะครับ นะเลือกชอบสีไหนจัดการได้ทั้งหมดนะฮะเราเป็นโรงงานเย็บเอออีกอันหนึ่งนิดนึงนะครับอ่าปูพื้นนะฮะปูพื้นสีไวน์แดงอันนี้เราใช้เกรดเดียวกับตัวทำเบาะอ่าเป็นตัวหนัง พี วี ซี นะครับไม่ใช่ พี ยู ฉะนั้นปัญหาเรื่องการล่อนเนี่ยก็ตัดไปได้เลยนะครับเพราะเราใช้ตัวเกรด A ตัวนี้นะฮะเป็นงานตัวหนา สิบสาม มิลข้างล่างสุดก็เป็น เอ็กซ์ พี อี นะครับบวกกับตัวเส้นใยนะฮะอันนี้เราเสริมเส้นใยไปอีกสี่ชิ้นเส้นใยตัวนี้ก็สามารถเปิดยกออกมานี่แล้วก็ถอดออกมาล้างได้เสร็จแล้วก็กดล็อกลงไปทั้งส่วนหน้าส่วนหลังนะครับนี่มาที่ร้านนี่ครบชุดได้เลยนะครับชอบสีไหนนะนะมาเลือกรอรับกันได้หรือจะให้เรามีจัดส่งนะครับมีคลิปการติดตั้งให้ดูร้านเราอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับจอดรถสะดวกสบายห้องรับรองลูกค้าเสร็จผมถ่ายมุมสามร้อยหกสิบองศาให้ดูเลยนะครับนี่นี่นะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงนะครับนี่นะครับนะมา ตึกกะรอรับกันได้เลยนะครับเราแบ่งงานเป็นแผนกแผนกแล้วก็ เย็บกันสดๆนะครับฝีมือคนไทยแท้ๆทำมากว่าสามสิบปีนะครับ ติดต่อมาได้ที่ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ หรือนะ ไลน์ แอดนะครับ แอดนำหน้านะครับแล้วก็ ซี เอ อาร์ ซี เอ อาร์ เก้าเก้านะครับนะ แอดคาเก้าเก้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ